สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตนะครับการลบโปรแกรมเครื่องให้อาหารปลานะครับ ซึ่ง การตั้งเวลาก็จะมีหลาย ๆ ท่านได้ทำไว้ให้ดูแล้วนะครับ แต่ว่าที่ยังหาไม่ได้ก็คือ การลบเวลาที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ ว่าจะทำยังไง ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะเป็นเครื่องให้อาหารปลาจาก ประเทศจีนนะครับสั่งเข้ามานะครับ ก็จะมี บอกแค่ว่าฟีดนะครับ ตรงนี้อย่างเดียวนะครับที่เป็น สัญลักษณ์ แต่ว่ายี่ห้อไม่มีเลยฮะ ก็จะมีปุ่ม M ก็คือปุ่มกดแมนนวลนะครับ เวลาเราจะ ให้อาหารปลาตัวไหนก็กดตัวนี้มันก็จะแกนนี้ก็จะหมุนให้อาหารทันทีนะครับ ส่วนปุ่มตรงนี้ก็จะมีปุ่มโหมด ปุ่มบวกนะครับ แล้วก็ปุ่ม เซตนะครับ ตรงนี้ เราจะสาธิตกันเลยนะครับ สมมติว่าเราตั้งไว้3ครั้งต่อวันนะครับ ซึ่งเครื่องนี้มันจะตั้งได้ 4 ครั้งนะครับ ถ้าเราต้องการจะลบจาก 3 เหลือ 2 นะครับ เราก็จะ กดไปที่โหมดนะครับ 1 ครั้งมันจะขึ้นเลข 1 นะครับ เลข 2 เลข 3 สมมุติเราจะลบ ครั้งที่ 3 ที่เราตั้งไว้นะครับ พอกดโหมดมาโชว์เลข 3 ปุ๊บ เราก็กดตรงปุ่มเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ก็ตัวเลขก็จะหายไป ซึ่งถ้าเป็น00นั้นแสดงว่าจะเป็นเที่ยงคืนนะครับ จะใช้ไม่ได้ ก็คือต้องกดให้ตัวเลขเป็นขีดๆเหมือนเดิม แค่นี้เราก็กดโหมดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะไป ที่ครั้งที่ 4 ซึ่งยังไม่ผ่านการตั้งก็จะเป็นขีดๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าผ่านการตั้งแล้วก็จะออกมาเป็น 000 นะฮะ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อย นะครับสำหรับการลบ เวลาที่เราตั้งไว้ ส่วนถ้าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ ที่จะมี ลูกศรชี้ว่า ให้ได้ 2 ครั้ง ต่อรอบ 2 รอบต่อครั้งนะครับ ก็จะกด เหมือนเมื่อกี้ แต่ว่าจะให้ไปโชว์ที่ เลข ตัวลูกศรนะครับ แล้วก็ปรับ adjust หรือว่าปรับบวกตรงนั้นให้ ตัวลูกศรนั้นหายไป ก็จะเป็นการยกเลิกไปในตัวนะครับสำหรับอีกรุ่นหนึ่ง ท่านี้ก็ต้องขอขอบคุณ ช่อง น้อยชิลลี่อะไรสักอย่างนะครับผมที่ให้คำแนะนำมา โอเค ขอบคุณครับผม